เอ้ยลั่นมันลั่นมันลั่นมันลั่นเอง
มานี่มาตบทีหนึ่งมานี่
เอาดิ
เออ อ้าวอ้าว
เอาดิเฮ้ย
สวัสดีครับเด็กๆทุกๆคนตอนนี้อยู่กับ Mastermoment ครับ
โอ้ยอีเสือนัดเดียวเลย
เจอกูแน่ ทุกคนว่าใครชนะแค่นั้นเลยเฮ้ยเชิญเชิญเลยนักหนานี่ ทุกคนว่าผมกับเอ็กใครชนะแค่นั้นแหละ
พี่มาลีแม่พี่เผาวันไหนครับผมจะไป
เอาพ่อมึงอะ
อ่า
มันสร้างไม่ได้มึงสร้างได้ไหม มีบัตรเหรอ ลองเข้าไปดูก่อนดิ เราสร้างไปก่อนดิเราค่อยไปปรับในนั้น เออมึงสร้าง
ได้ได้
เออเชิญพี่ด้วย มาเดี๋ยวกูเองไอสัตว์นี่เดี๋ยวเจอกูไอสัตว์สิบทีดีกว่า โอเคได้เลย
เอาเอาประมาณนั้นเดี๋ยว ให้คนดู
ไม่ได้ไม่ได้อ่าโอเคโอเคโอเค
ไม่ก็ให้คนดูดูอ่ะ
สวัสดีครับพี่มาลี
หันไปดีเฮ้ยคนดูกล้องกล้องดู เนี่ย
ได้ได้ไอสัตว์ได้เดี๋ยวเจอกู มึงไม่ปรับเงินอ่ะมานี่ดิโง่
มึงจะเล่นทำไมในเมื่อเล่นไปก็แพ้
อืม อืมไม่ปรับเงิน
เออดิเล่นกันดักแข่งไปเลย
เจอกูไอสัตว์นี่เดี๋ยวไอสัตว์
แค่แค่ มันดี
ไม่ได้ครับต้องจบเกมครับ
โอ้มันนาน
ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
มันนานน่ะ
ไม่ได้เอาเอาเกมหนึ่งห้าเอาก็เกมหนึ่งห้าทีไงเจ็ดทีดีกว่าไหมตามวิน
ก็ทีมัน ไอก็
เออเอามาดิมาดิมาดิ
ไม่ตัดใจ
มาดิมาดิ เอาแต่หัวหรือตัว
เอาตัวได้หมดครับ
มาดิมาดิมันปรับโง่อ่ะ เก็บดี เก็บดี โดนหัวนะ โง่ โง่โดนกูแน่โดนกูแน่โดนกูแน่ เฮ้ยลุ้นว่ะ
ไอ้คนนี้ล่ะ
เฮ้ยยันแม่งเอ้ย
มามาขอแตกเอาเอาเอาไม้มานี่ดิเอาเอาไม้มาใกล้ๆดิ ไม่ต้องหัน ครับ
โอ้
กูบอกเลยมีชูเรื่องได้ไม่ไหวเนี่ย
ได้ไอ้สัตว์มันเอาผมก่อนด้วยคนดู ได้เย็ดแม่นี่แม่ง เลี้ยงไม่เชื่องไอ้เชี่ยนี่เลี้ยงไม่เชื่อง
พี่มาลีสอนจีบสาวหน่อยได้ไหมครับ
ตัวนี้สามที
อะไร
วัดแม่ตัวนี้สามที
ไอ้สองสองเอาสองก่อน
มา
เออโอเค
เย็ดแม่เลี้ยงไม่เชื่องใช่ไหมใครเชียร์ผมบวกหนึ่ง เฮ้ยลูกซองอ่ะอะไรอ่ะ
ไม่ไม่เกี่ยวไม่ได้ตั้งใจเลย
โอกาสเกินไอ้เฮียกลัวกูจนเอาลูกซองมาเลยอ่ะทุกคนดูดิกลัวผมจนเอาลูกซองมาเลยอ่ะครับ
ผมไม่ได้บอกว่า
กลัวเกินไอ้เฮีย
เพิ่
กลัวกลัวกากเกินไอ้เฮีย กลัวกากไอ้เฮีย
ไม่เกี่ยว
ได้ ไอ้สัตว์นี่โอ้มึงโกงอ่ะ
แอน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 
โกงไหมไม่เอามา
ไอ้เฮียทุกคนเอามึงถามคนดูว่า
แอนแอด แอนโอ
ไม่ไม่ไม่เอาไม่ไม่ได้โกงไม่ไม่เอาสองทีสองทีหนึ่ง
มึงโกงไหมไม่ได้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  ได้ โกงกูใช้ไม่ได้ ทุกคนผมโดนโกงว่ะไอ้สัตว์ ได้ เราพลาดเลยอะโดนเหลี่ยม กลัวแม่งจริงนะไอ้สัตว์มา กลัวแม่งแน่
สองทีนะ
เออสามทีเลย
อ่าได้
สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเว็บ Lucky Over นะครับ เป็นเว็บสุ่มเพชร Freefire แล้วก็เว็บเติมเกมนะครับ ที่มีโอกาสได้ของเยอะมาก แล้วก็ไม่โกงนะครับ ก็ครั้งแรกเนี่ย ถ้าเราไม่มี ไอ ดี แล้วก็เรามากดสมัครได้เลยครับ มาใส่ username แล้วก็ password ครับ แล้วก็อย่าลืมกด I am human นะครับ แล้วกดสมัครได้เลย ต่อมาเมื่อเราอยู่หน้าเว็บนะครับ ให้เรากดไปที่เติมเงินนะครับ แล้วก็เลือก True Wallet นะครับ จากนั้นให้เราไปที่แอป True Money Wallet นะครับ เราให้กดเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ตรงที่ส่งซองของขวัญนะครับ แล้วก็พิมพ์จำนวนเงินที่ต้องการเติมนะครับ แล้วก็กดแจกให้แค่หนึ่งคนนะครับ จากนั้นก็กดสร้างซองนะครับ แล้วก็ จากนั้นให้นำลิงก์ซองเนี่ยไปวางบนเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเติมเงิน โอเคครับ เห็นไหมง่ายไหม จากนั้นก็มาเล่นเกมครับ ชื่อเกมว่า Lucky Roll ครับ เป็นเกมที่ใช้ฝีมือล้วนๆครับ ก็คือให้เรากดหยุดเองนั่นเอง อ่ะ ลองดูเลย โอ้หาแต้ม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่า สวย หนึ่งพัน ครับ จากนั้นให้เราเอาเพชรมาแลกกันนะครับ ก็คือให้เรา ใส่ ยู ไอ ดี นะฮะ ใส่ ยู ไอ ดี แล้วก็เลือกจำนวนเพชรที่ต้องการเลือกนะครับ แล้วก็กดเติมไปเลย แล้วเรามาดูที่เกมกันเลยนะครับ โอเคครับ เข้าเกมมาครับ โอเค เราไปดูคลิปกันต่อได้เลยนะครับ
มีมาลีครับขอโหดโหดหน่อยครับ
ได้ได้ครับน้อง มาผมเติมอยู่ทุกคน
อะไรอะอะไรอะจอดทำไมอะ
มาลีหน้าฮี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 กากอ่อนอ่อนอ่อนฮ้อเยยยายายาเยาฮีเยาฮีหอหีบยอยักษ์ไม้ตรีสระอาหอหีบสระอีไม้ยมกสระโอออ่างทอทงไม้ยมกไม้ยมก ลูกอีแหม่มมาลีหัวปลี
โดนกู <laughs> กลัวกูจัดอ่ะกลัวกูจัดอ่ะ เห็นแล้วนะเห็นนะ อ้าว มาสามทีด้วยไอ้สัตว์กูดีดด้วย มาไอ้สัตว์ มาไอ้สัตว์สามทีมึงแลบลิ้นเฮียอะไรหื หนึ่ง สองอีกทีหนึ่ง
ได
สาม้
อ้าว อ้าว
ชิวๆทุกคนชิวๆชิวๆขอบคุณมากครับ เด็ดแม่
พี่มาลีเมื่อไหร่จะสอนกูจีบสาววะ
กูไม่สอนเป็นคุยอะไรไหมล่ะ ไอ้ตั้มไปไหนครับตายครับ คนดูก็ได้ครับคนดูก็ได้ครับผมก็อยากเจอคนดูเหมือนกันนะไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับอย่ามาเม้นสุ่มสี่สุ่มหกนะครับผมเกลียดปากหน่อยเฮีย เกลียดขี้หน้าว่ะเฮีย วันนี้ดิเออยาวอ่อนวันนี้ดิ
ประยุทธ์ออกไปขอร้องสถุงหมาประยุทธ์กระรี่สก๊อยเหมือนมาลีนั่งอยู่สภาโง่โง่
มาดิโง่ พอแน่ มาดิลั่นดิลั่นดิ ลั่นลั่นลั่น มาดิลั่นดิไอ้สัตว์ เจ็บเจ็บไอ้สัตว์เจ็บงูเห่าไหมล่ะมึงงูเห่าเงาแตรงูเห่าเงาแตร มาสามที
ไอ้เทีเดียว
ไม่ได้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 โอ้ยเฮียโกงสามที
ได้ มา
หนึ่ง สอง สามมา สัตว์โดนกูกูบอกแล้ว มาไม่ต้องไว้เลยไม่ต้องไว้เลย กูอยากโดน
ขอให้ตระกูลรามวินิตตายห่าตายโหงงง
ชิวๆไหวเฮ้ยได้ดินหูคนฟรีว่ะทุกคน หูแดงอะหูอื้ออะ
พี่มาลีครับผมชอบผู้หญิงคนหนึ่งแต่ไม่กล้าจีบทำไงดีครับสอนหน่อยไอดอกหนึ่ง
อะไรไม่เกี่ยวครับคุณเป็นอะไรอ่ะเออเฮ้ยเฮ้ยกลัวเหรอเป็นอะไร
เล่นกันเลยเล่นกันเลย
เออ คนดูยังงงเลยอ่ะเป็นอะไรอ่ะ ไม่ดันนะครับ ลืม เฮ้ยมันอยู่ไหนวะทุกคน เออ แปลกนะกูบอกก่อนเออเฮ้ย มาดิมึงพงมาดิ วงบีบด้วยมาดิ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งยังเออวิ่งติดมุมอ่ะ ว้ายสัตว์มึงไปไหนไม่ได้แล้วด้วยมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาดิ มาดิ มาดิมา มึงมานี่เลยสามที อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ผมบอกแล้วมันเล่นโง่ทุกคน ไม่มีใครสู้ผมได้จริงๆหรอ มันวิ่งโง่อะเอาจริงๆอ่ะ เฮ้ย กลัว มาดิ มาดิ มาดิตายนะกูบอกก่อนเออมาไอ้เหี้ย มา
มึงไม่มีตังสุ่มสกาชมพูแล้วหรอ
หนึ่ง
User joined your channel.
สอง สาม
มาดิเอาเอาดีเลยนะ
เอาอะไรอ่ะ
ไม่เอาดีเกิด
อ้าวโอเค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 เขาจะดีเซอร์กับผมแล้วทุกคนมา เฮ้ยกูเล่นอะไรกูก็โหดไปหมดเลยเหรอ เออเออเฮ้ยกูงงว่ะเฮ้ยไม่มีใครสู้กูได้เลยเหรอ เอ้ยมีคนโหดๆไหมวะเฮ้ยในแคนไหนเฮีย
สวัสดีครับพี่ตะ
สวัสดีครับน้องชาย
กูขอสาปแช่งให้ตระกูลรามวินิตตายห่าตายโหงไม่ได้ผุดได้เกิดดดดอ
โอ้โหนี่ยังอะไรกัน
ทำระยะไง เฮ้ยเฮ้ยโกงไอ้เฮียโอ้ยเฮียเล่นยังโกงเลยกูเตะเนี่ยไอ้เฮียเนี่ย มาเด ไว้เล่นอย่างโกงเลยทุกคนไอ้เฮียนี่แม่งกระจอกกลัวจัดเลย
โง่ โง่
ได้กูต่อให้หมามัน ถือว่ากูต่อให้หมามันไอ้เฮียไอ้ควายเอากูได้ไหมนะ หลายยาเปอร์หลายยาเปอร์ กูลุ้นว่า ไอเอ็กกับโกงผมครับทุกคน โกงกูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอาไม่เอาไม่เอากู
เอาไม่เอาไม่เอาเอาเว้ยเอาเว้ย
มึงโกงมึงโกง
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้เหี้ยมึงถามคนดูก่อนมึงถามคนดูก่อนมึงถามคนดูไม่เอามึงถามคนดูมึงโกงจริงไหม
ไม่ได้โกงไม่เอาไม่ได้โกง เอาดิเอาดิ
อ่าถามทุกคนก่อนโกงจริงไหมครับทุกคน
มา ไหนครับไหนครับ
โกงไม่โกง
ไม่โกงครับไม่โกง
ไหนไม่โกง
ไหนอะ
ไอ้เหี้ยมึงเอาปืนอะไรมา
ไหนก็ดูบอกไม่โกงเลย
มึงบอก Desert มึงบอก Desert
ไม่เอาก็โง่คุณโง่เองอะคุณโดนเหลี่ยมไม่ไม่ว่า
ใช่ไหมขี้โกงไอ้เหี้ยไม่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 เอา
เออ ไอ้ ไอ้เอ้ยเม้นเดียวบอกขี้โกงไม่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 เห็นไหมเนี่ยคุณดูเอาไม่ไม่โกงไม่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 
ไม่ไม่เห็นไหมบอกแล้วไม่ไม่ โกงเห็นไหมคนดูบอกว่าโกงโหยเหี้ยเอาละทีเดียว
มา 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 สามทีไม่สามทีเออเออโอเคโอเค
ทีเดียว ทีเดียวมึงโกงมึงโกงมึงโกงเอาแทนทีเดียว
เฮ้ยลั่นลั่น
ได้พวกเป็นเออดีดีแล้วทุกคนมันไม่มีปืนละ สามทีด้วยรอบนี้ เจอกู
บ้า
มาทำกูเสียหน้าใช่ไหม ทำกูเสียหน้าใช่ไหมกูขึ้นด้วย
พี่มาลีบ่นโหดจังครับแบบควายสถุนปัญญาอ่อน
นี่นี่ไง นี่นี่นี่ไงเฮ้ยเฮ้ย กู กู เดี๋ยวจะ อยู่หลังรถเหรอ อยู่หลังรถเหรอ มา
ไม่สองทีไอ้ทีเดียวเหมือนกัน
มา
เออทีเดียวเหมือนกัน
กูอันนี้ไม่โกงนะทีเดียวแล้ว นี่เอาแม่งไปทีเดียวแบบเจ็บไปเลยอ่ะ เฮ้อเฮ้อ โกงอะไรครับโกงอะไรผมโกงอะไร
จะเล่นในคอมเนาะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับข้ออ้างครับข้ออ้างครับ
กันดีเนาะ
มาดิมาดิมาดิ ลั่นนะกูบอกก่อนนะลูกซองลั่นนะ เหี้ยตายแล้วทุกคน คนหนึ่งว่ะ เฮ้ย เอ้ยตายนะ โอ้ยทีเดียวตายนะ
มา
First blood.
มาดิ มา ได้เหรอปะเอาหันไปกล้องดิ
ทีเดียวนะเมื่อกี้กูยังทีเดียวเลย
อะไรอันนี้อันนี้ไม่ได้บอกทีเดียว
ถูกไหม เอาทีเดียวเมื่อกี้ยังทีเดียวเลย
เออมามามา ไปแล้ว มาดิ เอาเอาหูมาเอาข้างไหน เอ้ยลั่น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 เอง
มานี่มาตบทีหนึ่งมานี่
เอาดิ
เออ
ไอ้
อ้าวอ้าว
เอาดิเฮ้ย
เออ เออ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 โอเคครับพี่